สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการวิเคราะห์งบการเงินนะครับของหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ 3 ตัวนะครับก็ 2 ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Magnificent Seven นะก็คือ Tesla แล้วก็ Alphabet นะแล้วก็แถมอีก 1 ตัวนะฮะนั่นคือ Netflix นั่นเองนะก็นอกจากดูการประกาศงบล่าสุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกราฟเทคนิคกันด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาจะเข้าลงทุนหรือเปล่าหรือว่าเป็นเวลาที่ต้องชะลอไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูที่หุ้นตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับนั่นคือ Netflix นะฮะสำหรับ Netflix นะก็โดยภาพรวมของไตรมาส 2 เนี่ยก็คือสามารถที่จะประกาศงบประมาณเนี่ยได้ดีกว่านักวิเคราะห์คาดไว้นะฮะก็คือไฮไลท์สำคัญเนี่ยก็จะมีเรื่องของสมาชิกแบบมีโฆษณาของ Netflix เนี่ยก็คือเติบโต 34% แล้วเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะฮะรายได้รวมอยู่ที่ 9.56 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะก็คือสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเอาไว้ที่จะออกมานะครับ 9.53 พันล้านดอลลาร์สหรัฐกำไรสุทธิ 2.15 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะก็คือ เพิ่มขึ้นจาก 1.49 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในไตรมาสที่แล้วของ ในไตรมาส 2 ของปีที่แล้วนะถ้าเป็นกำไรต่อหุ้นเนี่ยจะอยู่ที่ 4.88 ล้านขอโทษนะครับ 4.88 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะก็คือสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ 3.29 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ รายได้เฉลี่ยจากสมาชิกนี่คือเพิ่มขึ้นด้วยนะทำให้รายได้รวมเนี่ยเติบโตนะ 17% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะฮะแล้วก็ทาง Netflix เนี่ยยังมีการปรับคาดการณ์นะครับการเติบโตของรายได้ทั้งปี 2024 เนี่ยเป็นการเติบโต 14-15% จากเดิมนะครับที่คาดการณ์ไว้ 13-15% นะก็จากตัวเลขที่ดีเกินคาดนะแล้วก็มีการ projection ที่ เติบโตดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็ทำให้ราคาหุ้นของ Netflix เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นนะหลังจากที่มีการประกาศงบนั่นเองโดยที่ไฮไลท์สำคัญของไตรมาสนี้ก็คือเป็นเรื่องของโมเดลโฆษณานะฮะก็คือตรงนี้จากเดิมรายได้ของ Netflix นี่จะเป็นเรื่องของค่าสมาชิกแต่ว่าตอนนี้Netflix นี่ก็มีการผลักดันรายได้จากการโฆษณามากยิ่งขึ้น นะครับถึงแม้ว่าจะจริงๆแล้วยอดของการสมัครสมาชิกของ Netflix เนี่ย จะยังเติบโตขึ้นนะก็คือเพิ่มขึ้นเนี่ย 16.5% นะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน นะครับแต่ว่าทาง Netflix ก็พยายามจะผลักดันโมเดลรายได้ใหม่ๆนะก็คือจะทำให้มีรายได้จากการโฆษณามากยิ่งขึ้น นะครับ แต่ว่า ยังไงก็ตามแต่เนี่ยครับทาง Netflix เนี่ยก็จะมีการ ยุตินะครับการรายงานจำนวนสมาชิกแล้วนะครับตั้งแต่ไตรมาสต่อไปนะครับ ในส่วนของโมเดลรายได้อื่นๆเนี่ยครับก็คือทาง Netflix เนี่ยก็จะเริ่มมาที่ คอนเทนต์ประเภทของการถ่ายทอดสดมากยิ่งขึ้นนะอย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีการถ่ายทอดนะครับเกม อเมริกันฟุตบอล NFL นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเม็ดเงินโฆษณาใหม่เนี่ยเข้ามายัง Netflix มากขึ้นนะแล้วโดยที่ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับ ทาง Netflix นี่ก็มีการเปิดตัวแพลตฟอร์มโฆษณาของตัวเองขึ้นมานะครับไม่ได้ร่วมมือกับทาง Microsoft อีกต่อไปแล้วนะครับโดย มาดูความเห็นของทาง CEO กันบ้างนะครับ คุณเท็ดเนี่ยเป็น CEO ร่วมนะครับของ Netflix เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าคอนเทนต์สดเนี่ยก็คือเป็นที่ชื่นชอบของสมาชิก Netflix ค่อนข้างมากแล้วก็ทำให้เกิดความมีส่วนร่วมไปด้วย นะครับ แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับคอนเทนต์ที่เรียกว่าคอนเทนต์ประเภทแห้งแล้วกันนะที่เป็นจุดขายของ Netflix โดยตลอดเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดึงดูดผู้ชมได้นะครับ แล้วก็ Netflix ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าสมาชิกแบบมีโฆษณาครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีค่าสมาชิกที่ถูกกว่าแบบ ชำระเงินอะไรเงี้ยนะครับกำลังได้รับความนิยมเลยนะก็ตอนนี้เนี่ยมีสัดส่วนนะครับมากกว่า 45% ของผู้สมัครใหม่ไปแล้วนะก็ตรงนี้น่าจะเป็นรายได้อีกทางใหม่ๆคือพูดง่ายๆว่า คนที่เลือกรับแบบมีโฆษณาเนี่ยก็จะมีโฆษณาคั่นแหละอาจจะเสียจังหวะนิดนึงแต่ว่าก็จะเสียค่าบริการนะครับที่ถูกกว่าการจ่ายแบบรายเดือนที่ไม่มีโฆษณา นะแต่คือทาง Netflix เขาก็บอกนะว่าเขาก็ไม่ได้คาดหวังนะครับว่ารายได้จากการโฆษณาเนี่ยมันจะกลายเป็นรายได้หลักในเร็วๆนี้นะก็ คาดหวังว่าในปี 2025 หรือนานกว่านั้นนี่ก็ถึงจะค่อยคาดหวังว่ามันจะเข้ามา มีผลต่อผลประกอบการรวมที่มันมากกว่านี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคือ Netflix นี่ก็พยายามจะเน้นขายสมาชิกแบบมีโฆษณาแหละครับนะก็ เผื่อว่ามันจะเป็น growth engine ใหม่ของทางบริษัทนะครับ โดยที่คาดหวังก็คือหลังจาก มีเรื่องของโมเดลการ สมาชิกแบบโฆษณาเนี่ยก็น่าจะทำให้เห็นภาพของการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยครับในปี 2026 เป็นต้นไปนะก็อันนี้ก็เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับของการประกาศงบ Netflix นะครับในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปดูกราฟเทคนิคประกอบกันนะครับในส่วนของกราฟเทคนิคของ Netflix เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยทาง Netflix ก็กำลังจะขึ้นทดสอบนะฮะแนวต้านสำคัญก็คือเป็นจุดสูงสุดเดิมนะก็คือแถวๆตัวเลขกลมๆนี่ก็คือ700 ดอลลาร์นะตอนนี้ราคาก็มีการย่อตัวตามตลาดนะก็ลงมาเส้น EMA 100นะฮะที่622 ดอลลาร์นะถ้าจะมีการปรับตัวลงต่อเนี่ยก็อาจจะลงมาแถวๆเส้น EMA 200 ก็อาจจะลงมา569 ดอลลาร์นะฮะก็คือถ้าเราดูพฤติกรรมก่อนหน้านี้ของ Netflix เนี่ยเวลาเขาลงมาเส้น EMA 200บางทีมีหลุดนะฮะก็อาจจะเป็นการหลุดหลอกอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้อาจจะต้องเผื่อๆไว้บ้างนะสำหรับคนที่สนใจหุ้น Netflix นะแต่คือภาพรวมยังไงก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ อาจจะเป็นขาขึ้นอยู่อีกมากนะฮะตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสเลยครับที่จะทำทรงที่เป็นCup and Handle นะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะลงมากว่านี้อีกนิดนึงนะครับอาจจะลงตามภาวะตลาดตรงนี้นะอาจจะลงมา แถวประมาณ 569 ดอลลาร์ก็เส้น EMA 200 นะครับ แต่การลงมาเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสนะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นการทำทรงที่เป็น Cup and Handle นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไป test ตรง 700 ดอลลาร์ อีกรอบหนึ่งนะฮะ คราวนี้ถ้าเกิด test ไปได้ก็จะเป็นการทำ all time high ใหม่ในของทาง Netflix นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดทำ all time high ใหม่เนี่ยจะไปที่ตรงไหนนะก็ลองใช้ Fibonacci วัดเป้านะครับ ถ้าผ่านไปได้นะก็เราอาจจะได้เห็น Netflix ที่ราคาหลักพันก็ได้นะครับ ก็คือแนว Fibonacci ตรงนี้ก็จะเป็น 1,028 ดอลลาร์นะก็ลองเข้าซื้อตรงแถวแนวรับดูแล้วกันนะ ถ้าลงมาแถวตรง500 ดอลลาร์ผมว่าแนวโน้มก็ไม่ได้เสียไปมากนะ คือ Netflix นะฮะก็คือเป็นหุ้นที่แนวโน้มขาขึ้น แล้วก็สามารถที่จะซื้อลงทุนยาวแล้วก็เก็งกำไรได้อยู่สำหรับตัวต่อไปนะก็จะเป็น Alphabet นะซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google นั่นเองก็มีการประกาศงบไตรมาส 2 ออกมานะครับ ก็ในส่วนของรายได้และกำไรเนี่ยก็คือตรงกับประมาณการของนักวิเคราะห์นะฮะแต่ว่าที่สาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นร่วงเนี่ยก็คือรายได้จาก ธุรกิจ YouTube เนี่ยก็คือลดลงนะทำให้เกิดแรงเทขายขึ้นมา แล้วก็น่าจะมาจากการที่มีคู่แข่งหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยก็จะมีเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคาหุ้น Google หรือว่า Alphabet เนี่ยปรับตัวลงอีกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นตอนกัน ก็ ทาง Alphabet นะก็มีกำไรนะฮะในไตรมาสที่ 2 เนี่ย กำไรต่อหุ้นนะครับ 1.89 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะฮะก็คือ สูงกว่าที่คาดการไว้คือคาดการไว้ว่าจะออกมา 1.84 ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับรายได้ 84.74 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เทียบกับ 84.19 พันล้านดอลลาร์สหรัฐตามที่มีการคาดการณ์ไว้ก็คือทำได้ดีกว่าคาดการณ์เล็กน้อยนะคราวนี้มาดูรายได้จาก YouTube กันที่เป็นประเด็นกันนะก็คือรายได้ YouTube เนี่ยออกมาที่ 8.66 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบกับที่คาดการณ์ไว้เนี่ยคาดว่าจะออกมาเนี่ย 8.93 พันล้านดอลลาร์ก็คือพลาดเป้านะก็เลย นะเกิดความกังวลขึ้นมานั่นเองนะฮะ แต่รายได้จาก Google Cloud เนี่ยก็ยังทำได้ดีกว่าคาดนะฮะ ออกมาที่ 10.35 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบกับที่คาดการณ์ไว้ก็คือ 10.20 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้ารายได้รวมนี่ก็คือรายได้ของ Alphabet เนี่ยเพิ่มขึ้น 14% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของ ปีก่อนนะ รายได้จากการค้นหา Search Engine แล้วก็บริการ Cloud เนี่ยทำรายได้เกิน 10 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกด้วยนะก็น่าจะมีอานิสงส์มาจากเรื่องของธุรกิจ AI นั่นเองนะ และยังมีกำไรจากการดำเนินงานเนี่ย 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกด้วยนะแต่คราวนี้ ธุรกิจโฆษณาของ Google เนี่ยก็ยังเติบโตอยู่ดีนะแม้ว่าจะเติบโตช้าลงนะมันมีทางผู้บริหารก็มีการให้ความเห็นนะครับว่า เรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยสูงขึ้นเนี่ยบริษัทต่างๆนั่นคือลดการใช้จ่ายด้านการตลาดลงนะในช่วง ปีที่แล้ว ถึงแม้ว่านะรายได้โฆษณาจาก YouTube จะต่ำกว่าที่คาดการไว้นะแต่ว่าก็ยังถือว่ายังเติบโตได้ดีอยู่แหละนะฮะเมื่อเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีก่อนนะปัจจัยหลักเลยเนี่ยคือเขาก็ระบุเลยนะว่ามันมาจากการแข่งขันที่รุนแรงจากคู่แข่งก็คือTikTok นั่นเองนะ ส่วนหน่วยธุรกิจอื่นๆของบริษัทนะอย่างเช่นอย่าง Waymo เนี่ยก็เป็นธุรกิจรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติเนี่ย สร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะเพิ่มเป็น ตอนนี้อยู่ที่365ล้านดอลลาร์นะครับ ปีที่แล้วไตรมาสนี้นะก็คือเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนี่ย285ล้านดอลลาร์นะแต่ว่าก็ยังขาดทุนอยู่ นะถึงแม้ว่ารายได้จะ เพิ่มขึ้นนะแต่ว่าบริษัทเนี่ยก็ยังมุ่งมั่นนะที่จะลงทุนในธุรกิจที่เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัตินี้นะ โดยที่การ มีการทดลองนะทางที่ Alphabet เนี่ยได้มีการทดลองไอ้ตัว Waymo เนี่ยนะฮะ ทดลองอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะเป็นเพื่อจะ นำไปสู่การใช้งานจริงน่าแหละนะฮะ แล้วก็ทางคุณซันดาพิชัยเนี่ย CEO ของ Alphabet นะก็มีการเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า ผู้โดยสารนะครับที่มีการจ่ายค่าโดยสารจริงๆของ Waymo เนี่ยตอนนี้ก็แตะ 50,000 คนไปแล้วส่วนใหญ่ก็อยู่ใน ซานฟรานซิสโกนั่นแหละครับก็เขาก็ยังพูดถึงว่าผลประกอบการเนี่ยก็ยังเติบโตแข็งแกร่งนะครับมาจากเรื่องของ Search Engine แล้วก็เรื่องของ Cloud แล้วก็รวมถึง AI เนี่ยนะก็ยังลงทุนเพิ่มต่อไป นะครับ แต่คราวนี้ก็จะมีประเด็นนะครับว่าล่าสุดเลยเนี่ยก็จะมี การเปิดตัวGPT Search นะก็คือของบริษัท OpenAI ที่เป็นผู้พัฒนาตัว ChatGPT เนี่ยมีการเปิดตัว Search Engine ใหม่นะที่ เขาก็มีการ เอา AI เนี่ยมาใช้ระบบ Search Engine ก็ทำให้ราคาหุ้น Alphabet นี่คือร่วงลงไปเลยนะตรงนี้ก็ถือว่า มันอาจจะเป็นเทคโนโลยีเป็นรายใหม่นะที่เข้ามาท้าทาย รายได้ของทาง Alphabet คือเป็นรายได้หลักแหละของทาง Alphabet ก็คือเรื่องของ Search Engine นั่นเองนะแล้วก็ข้อมูลนะครับ Google นี่ก็คือครองสัดส่วนเนี่ย 80% ของตลาด Search Engine ทั้งหมดเรียกว่าเป็นรายใหญ่รายเดียวเลยก็ว่าได้ทำให้เป็นเรียกว่าเป็นฐานรายได้ที่มั่นคงเลยของ Google นะแต่ว่าต้องจับตากันดูนะว่า พอหลังจากที่เขาเนี่ย มี Search GPT เข้ามาเนี่ยนะ ก็อาจจะมาแย่งแชร์ของ Google ไปได้บ้างหรือเปล่านะก็อันนี้เป็นประเด็นที่เราติดตามไปเดี๋ยวเราไปดูราคากราฟของ Alphabet กันนะสำหรับราคาหุ้น Alphabet ในตอนนี้นะก็มีปรับลงมาพักใหญ่แล้วแหละก็คือน่าจะเป็นการปรับตัวลงตามภาวะตลาดนะฮะก็ตอนนี้ราคาเนี่ยลงมาตรงเส้น EMA 100 นะก็ ช่วงสั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ราคาอาจจะปรับตัวลงมาตรงแถวเส้น EMA 200 นะคือแถว 156 ดอลลาร์ตรงนี้นะก็คือ ผมว่าตราบใดก็ตามแต่นะครับที่ราคาหุ้น Alphabet เนี่ยไม่ได้ต่ำกว่าตรงนี้แล้วกันนะที่ตรง 151 ดอลลาร์ตรงนี้ซึ่งเป็นราคาที่เขามีการเบรกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำ all time high มาเรื่อยๆเนี่ย ก็ถือว่าทรงแนวโน้มยังค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะก็บอกว่ารอซื้อได้2ราคาเลยคือซื้อตรงเส้น EMA 100 แล้วก็ตรงแถวประมาณ 151 ดอลลาร์เนี่ย น่าจะเป็นจุดรับที่ค่อนข้างโอเคนะสำหรับ Google นะฮะโดยที่เป้าหมายหลักเขาก็คือการกลับไปนะฮะ ตรงจุดสูงสุดเดิมที่เป็นเป้าหมายของแนว Fibonacci นะที่ 194 ดอลลาร์นะครับ ถ้าไปได้ต่อเนี่ยก็เป้ายาวๆก็เจอกันที่ 263 ดอลลาร์คือแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่นะแต่ก็เรามาดูภาวะตลาดแล้วก็การแข่งขันในอุตสาหกรรม AI กันต่อไปนะ ว่า Google เนี่ยจะสามารถแข่งขันได้หรือเปล่ามาถึงไฮไลท์สำคัญนะครับของคลิปนี้แล้วกันนะก็คือการประกาศงบของ Tesla นะก็เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะคือคราวนี้เนี่ย มันมีไฮไลท์ก็คือทาง Tesla เนี่ยรายงานกำไรในไตรมาสที่2เนี่ยต่ำกว่าที่คาดการไว้ก็คือยอดขายรถยนต์เนี่ยลดลงเนี่ยเป็นไตรมาสที่2ติดต่อกันแล้วนะครับ กำไรต่อหุ้นเนี่ยของ Tesla ออกมาที่ 52 เซนต์เทียบกับที่คาดการไว้ 62 เซนต์ก็คือพลาดเป้านะรายได้เนี่ย25 พันล้านดอลลาร์นะครับก็คือ ตรงนี้อาจจะสูงกว่าที่คาดการไว้ 24.77 พันล้านดอลลาร์แต่ว่ากำไรต่อหุ้นเนี่ยคือลดลงนะครับ รายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยแค่ 2% นั่นเองนะคือยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยลดลง 7% จากไตรมาส 2 ของปีที่แล้วนะครับ ไฮไลท์สำคัญเลยก็คือกำไรสุทธิของ Tesla เนี่ยก็คือลดลงเลยเนี่ยถึง 45% นะ ก็คือถือว่าเป็นกำไรสุทธิที่ลดลงเร็วค่อนข้างมากเมื่อในรอบแบบหลายปีมาเลยทีเดียวนะครับก็ตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดความกังวลอยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้ Tesla เนี่ยมีประเด็นว่าการไปเจอการแข่งขันลดราคาจากรถยนต์ EV ของจีนนะมาทำให้อัตรากำไรแล้วก็ยอดขายลดลงไปแล้วนี่คือมันเป็นการสะท้อนการแข่งขันที่ชัดเจนเลยครับว่า Tesla กำลังมี ปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายนะที่ไตรมาสนี้ก็คือเพิ่มขึ้นอีก 10% นะฮะ บริษัทก็มีการบอกว่าได้ใช้เงิน 600 ล้านดอลลาร์นะกับ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน AI ไปด้วยนะ ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้เนี่ย Tesla นะมีการลดพนักงานลงเนี่ย 10% ถึงแม้ว่ายอดส่งมอบรถยนต์นะจะดีกว่าที่คาดการไว้นะในไตรมาส 2 นี่แต่ว่าก็ยังลดลงเป็นไตรมาสที่ 2 ติดต่อกัน นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย เป็นปัญหาที่ทาง Elon Musk นะครับที่จะต้องแก้ไขปัญหากันต่อไปว่าจะ ไปสู้กับการแข่งขันลดราคาของรถยนต์ EV ของ จากประเทศจีนได้ยังไงนะถึงแม้ว่า Tesla เนี่ยเขาก็ยังเป็นผู้นำนะฮะใน การขายรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐนะครับแต่ก็เสีย ไปส่วนแบ่งการตลาดให้กับคู่แข่งที่มากขึ้นแหละนะ มีปัญหาอีกอันนึงนะครับคือคุณ Elon Musk ได้ไปแสดงความเห็นทางการเมืองไว้เยอะด้วยแหละก็มันก็เลยทำให้เป็น ประเด็นขึ้นมานะครับ มีข่าวอัปเดตอีกนิดนึงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายได้ทางอื่นของทาง Tesla กันบ้างนะนอกจากการขายรถยนต์ไฟฟ้าแล้วจริงๆแล้ว Tesla เนี่ยก็ยังมีธุรกิจอื่นๆนะก็ธุรกิจในส่วนของการจัดเก็บพลังงานหรือว่า storage ของ Tesla เนี่ยนะฮะก็ถือว่ามีการเติบโตที่ดีขึ้นนั่นเองนะก็คือมีรายได้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะอยู่ที่ 3,000 ล้านดอลลาร์นะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เลยทีเดียวนะก็ไตรมาส2เนี่ย Tesla ได้เพิ่มการผลิตรถ Cybertruck อาจจะเป็นรถกระบะรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของบริษัทนะฮะก็เป็นรถแบบที่เป็นเหลี่ยมมุมเหล็กกล้านะก็ คาดว่านะครับตัว Cybertruck เนี่ยจะมีผลกำไรในสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่คนจะรอติดตามกันนี่ก็คือ Tesla ก็จะมีการเปิดตัว รถยนต์แท็กซี่ไร้คนขับหรือว่า Robotaxi ในปลายปีนี้ตอนนี้ก็ทุกคนก็รอตรงนี้อยู่นะไปกลายว่าTesla เนี่ยพยายามที่จะ เปลี่ยนกลยุทธ์การแข่งขันใหม่นะก็สามารถที่จะไปฟังได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือจะไม่พยายามไปแข่งขันที่ การขายรถยนต์ไฟฟ้าแล้วแต่ว่าจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของ Robotaxi แทนตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางรายได้ใหม่ๆของ Tesla นะครับ แล้วก็จะมีการพูดถึงการนำตัวหุ่นยนต์ Humanoid นะครับที่เอาเข้ามาทำงานในโรงงานของ Tesla ด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วใน Tesla ผมว่าก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการแข่งขันในธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้านะเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟราคาของ Tesla กันนะว่าแล้วแบบนี้จะลงทุนได้หรือเปล่านะครับ สำหรับกราฟหุ้นของ Tesla นะก็จริงๆแล้วคือ Tesla เนี่ยเขาก็มีการเบรกเส้นขากดนี้ไปแล้วนะครับเหมือนว่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วแต่ว่าก็ดันมี accident มาก็ทำให้ราคาก็เป็นการร่วงลงค่อนข้างแรงทีเดียวนะจริงๆแล้วทรงกราฟถือว่าเสียไปประมาณหนึ่งแล้วกันนะ หลังจากมีการหลุดลงมาต่ำกว่าเส้น Trend Line แล้วก็หลุดต่ำกว่าแนวรับนะที่ให้ไว้ตรง233ดอลลาร์ด้วยนะแต่ว่า ก็ยังดีนะก็ยังดีนะครับที่ ลงมาเนี่ยยังอยู่ในแนวโน้มที่ยังมีโอกาสขึ้นได้นะเพราะว่าถ้าเราไปดูเส้นEMA เนี่ยมันก็เกือบๆที่จะเกิด Golden Cross แล้วเหมือนกันนะก็คือเส้น EMA 100เนี่ยมีการตัดเส้น200วันขึ้นไป เกือบแล้วเห็นไหมครับว่าเส้น EMA เนี่ยมันมีการ เชิดหัวขึ้นแบบนี้นะก็คาดว่าสำหรับ Tesla นะฮะเดี๋ยวเอาลบเส้น Trend Line ไปก่อนเลยแล้วกันนะ สำหรับ Tesla เนี่ยผมว่าการดักซื้อแถวๆตรง200ดอลลาร์เนี่ยเป็นราคาที่ค่อนข้างโอเคนะถ้าเราเทียบกับการลดลงจากจุดสูงสุดเนี่ยก็อาจจะลงมาเกือบๆ 25% เนี่ยนะครับจากจุดสูงสุดตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีของนะฮะการรอซื้อแถว200ดอลลาร์เนี่ยเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างโอเคทีเดียวนะแต่ถ้าหลุด200ดอลลาร์ผมว่าอาจจะต้องชะลอไปก่อนนะเพราะแนวโน้มนี่อาจจะกลับไปลงต่อได้อีกยาวๆเลยทีเดียวนะใครที่ยังไม่มี Tesla นะครับลองดูแถวๆนี้ได้เก็งกำไรระยะสั้นกลางแล้วก็ถือยาวได้นะสำหรับ Tesla ก็ต้องมาติดตามกันดูว่า ไอ้ธุรกิจ Robotaxi เนี่ยจะเริ่มเปิดได้หรือเปล่านะก็น่าจะเป็นแรงหนุนใหม่นะที่ทำให้ Tesla เนี่ยกลับมาได้รับความสนใจอีกรอบนะจากที่ธุรกิจเดิมของเขาก็คือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถูก เรียกว่าคู่แข่งจากจีนเนี่ยเข้ามาแย่งไปแต่เขาก็ต้องโต้กลับด้วยธุรกิจใหม่นั่นเองนะนั่นคือ Robotaxi นะครับ นี่ก็เป็นการ วิเคราะห์กราฟของแล้วก็ รีวิวงบนะฮะของ3หุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะก็คือ Tesla Alphabet แล้วก็ Netflix นะฮะก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะเป็นการอัปเดต หุ้นเทคโนโลยีอื่นๆที่จะประกาศงบไตรมาส 2 กันอีกด้วยนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่จะกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Ricco ได้นะฮะแล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปแล้วก็คอนเทนต์นี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาดูหุ้นเทคโนโลยีตัวต่อไปกันนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็เนื้อหาประมาณนี้แล้วกันนะครับก็พบกันใหม่แล้วกันนะครับสวัสดีครับ